สวัสดีครับจันจานะครับ เดี๋ยวคลิปถัดมาเนี่ยเราคุยเรื่องของการตั้งระดับฐานพิมพ์เนาะเวลาที่เราได้เครื่องมาในกล่องนะครับ เครื่องมันจะไม่ได้ประกอบอะไรมานะ แต่มันเป็น pre-install นะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งประกอบทุกชิ้น บางส่วนมันประกอบมาเรียบร้อยละ เราก็แค่ขันน็อตไม่กี่ตัวนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้ ทีนี้ มันจะมีเรื่องของการตั้งระดับฐานพิมพ์นะครับไอ้เครื่องรุ่นที่เราใช้งานกันเนี่ย มันเป็นการตั้งระดับฐานพิมพ์แบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะมันมีฟังก์ชันนี้อยู่ มันก็ง่ายหน่อยนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก อันเนี้ยเป็นวิธีการในการ ตั้งระดับฐานพิมพ์นะ อันนี้ถอดมาจากคู่มือของตัว ปรินเตอร์นะครับสำหรับคนที่ จะดูคู่มือเองนะครับ คู่มือของปรินเตอร์เนี่ยเราหาโหลดได้ตาม Google นะ ทั่วไปเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้ User Manual นะครับ Neptune 4 Pro ขั้นตอนของการ เซตระดับนะครับ อยู่ตรงนี้ Auto Level Procedure นะครับ อยู่หน้า 10 เดี๋ยวพาไปดูแป๊บเดียว นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนของมัน เดี๋ยวในห้องเดี๋ยวเราจะคุยกันละเอียดนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เรียนด้วยกันก็ลองดูคู่มือก็ได้นะครับ ทีนี้ถัดไปก็คือในตัว ยี่ห้อเขานะครับ Elegoo เนี่ยเขามีคลิปในการแบบบอกลำดับวิธีการในการ ตั้งระดับนะครับ เดี๋ยวจันเปิดให้ดู แต่ว่าไม่เปิดนานนะ คลิปพวกนี้นี้หาดูได้ตาม YouTube นะครับ ปิดเสียงก่อน โอเค คลิปนี้ยาวประมาณ 7 นาทีนะ แต่ว่าไปหาดูใน YouTube เองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจันสรุปให้แบบไวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวหาก่อน หาระยะก่อน เนี่ยครับ ของเวลามันมาเป็น pre-install มาอยู่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็แค่เอาแบบประกอบขึ้นแท่นนะครับ แล้วก็ทำงานได้ เดี๋ยวสรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค เวลาที่เราเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดตรงเนี้ยครับ ตรงปุ่มที่ชื่อว่า level เนี่ย แล้วเดี๋ยวตัว เครื่องนะครับ มันจะวิ่งไปที่ตำแหน่ง center นะครับ หรือว่าไปที่ตำแหน่งกลาง โอเคเนาะ เดี๋ยวจันพูดไปด้วย เปิดคลิปไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เราเอากระดาษนะครับ มาคั่นตรงกลางเพื่อทดสอบเนาะ แล้วก็ทำการปรับค่าตัว C offset นะครับ เพื่อให้มันมีระยะหัวกับระยะฐานพิมพ์เนี่ย มันหนาประมาณสักกระดาษ A4 อะครับ ดึงๆแล้วฝืดๆหน่อยๆ โอเค ก็ปรับขึ้นปรับลงเอานะ ส่วนการปรับละเอียดปรับหยาบก็มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ 1 มิล 0.1 มิล 0.01 มิลนะ ก็เลือกค่าเอานะครับ ทีนี้พอเราเซตตรงกลางให้มันฝืดๆได้แล้วเนี่ย เราก็จะกด back นะครับ พอกด back ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ตรงนี้นะครับมันก็จะพาเครื่องไปที่ตำแหน่งหนึ่งเนาะให้เรากดเลข1ตรงที่เมาส์อาจารย์วนๆเนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็ไปหมุนลูกบิดข้างล่างนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวระดับฐานพิมพ์เนี่ยมันยกขึ้นหรือว่ากดลงเนาะแล้วเราก็ไปที่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ก็ไล่ไปอย่างนี้ก่อน อันนี้เป็นการปรับแมนนวลนะครับพอเราทำครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ลองวนอีกสักรอบดูก็ได้นะเพราะว่าเวลาที่เราปรับตัวหนึ่งขึ้นลงเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นการปรับ4ด้านนะครับ ดังนั้นก็วนสักรอบ2รอบ3รอบก็วนไปมันใช้เวลาไม่นานหรอก ตอนเวลาที่จะหมุนนู่นหมุนนี่ก็ค่อยๆขยับเอานะครับอย่าหมุนแบบใจร้อนเพราะว่ามันนิดเดียวจริงๆโอเคเนาะพอทำเสร็จปุ๊บเรากด back นะครับย้อนหลังมาเนี่ยมันก็จะเข้าสู่เฟสของการแบบ auto level ละ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะทำการแบบไล่แบบจิ้ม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 ให้นะครับมันจะทำการ heat อุ่นฐานให้เป็นอุณหภูมิใช้งานแล้วก็อุ่นหัวขึ้นนะครับแล้วคราวนี้มันก็จะไปไล่จิ้ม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 เนาะจำนวนทั้งหมดอยู่36จุดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วมันก็จะบันทึกค่าเก็บเอาไว้ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอาไว้ในการแบบคำนวณเป็นค่าแก้เนาะเครื่องมันทำให้เราก็ไม่ต้องทำเองก็สะดวกดีนะครับ โอเคพอมันจิ้มเสร็จแล้วนะพอมันจิ้มเสร็จละขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็มา test ตรงกลางอีกหนึ่งทีนะครับเราก็ทำให้มันฝืดๆนั่นแหละครับ อีกทีหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็พอเสร็จนะครับมันก็คือการกดเครื่องหมาย save นะครับเป็นรูปแผ่น disc เนี่ยมันก็จะทำการบันทึกค่าต่างๆเก็บเอาไว้เนาะ จบแค่นี้มีอะไรอีกมั่ง เดี๋ยวให้ดูชีทนิดเดียว ในคู่มือนะครับในคู่มือ เวลาที่เรา ตั้งฐานเนี่ยครับ มันบอกว่าถ้าเกิด ระยะหัวของเราเนี่ยมันพอดีนะเส้นที่พิมพ์ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นที่หนาพอดีตามที่เราเซตแต่ถ้าเกิดระยะหัวมันบางเกินไปนะครับมันน้อยเกินไปเนี่ยเส้นที่พิมพ์มันก็จะถูกบี้บี้อ่ะอาการก็คือ เส้นมันจะบางแหละแล้วมันก็จะเพลทออกด้านข้างอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดระยะหัวแล้วมันสูงเกินไปอะครับ เส้นมันจะลอยแล้วมันจะเกิดอาการเส้นไม่ติดนะครับดังนั้นก็ลองปรับดูแล้วกันเนาะโดยค่ามาตรฐานก็คือค่าประมาณสักกระดาษ A4 เนี่ยแหละครับ โอเคทีนี้พอเราเซตทุกอย่างเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองปริ้นงานกันเนาะในนี้เราต้องไปที่โปรแกรม Cura นะครับ งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้จะ stop ไว้ตรงนี้แป๊บนึงก่อนแล้วกันเนาะจะได้มาต่อกันอีกทีนะครับประมาณนี้ครับ